คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเส้นทางการคว้าแชมป์ Sport Model ของ PCAThailand นะฮะ
ย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม
พอตัดสินใจลงแข่งขันก็เริ่มประเมินตัวเองก่อนเลยและเริ่มการฝึกซ้อม
ซึ่งแผนการฝึกซ้อมเนี่ยก็เป็นแผนที่ใจเนี่ยฝึกซ้อมมาเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ผลปรากฏว่าภายใน 1 เดือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในทางที่ดีขึ้น จนต้นเดือนสิงหาคมได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับทาง PCAThailand และได้คำแนะนำจากทางโปรว่าจะมีข้อบกพร่องมากมาย
ซึ่งก็ได้คำแนะนำดีๆกลับมาพร้อมกับกำลังใจจากทีมงาน
เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทำให้รู้ว่าตัวเองจะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง หลังจากกลับไปก็ได้โค้ชมาดูแลนะฮะชื่อน้องเบส
ปรับการออกกำลังกายและดูแลโภชนาการทั้งหมดดูแลใจดีมากๆ
แผนการออกกำลังกายคือ 6 วันต่อสัปดาห์มี cardio เสริมเข้าไปด้วย เน้น fasted cardio เป็นหลัก ผลลัพธ์คือออกมาดีมากดูจากตัวเลขได้เลย การออกกำลังกายส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการแก้ไขจุดบกพร่อง เสริมจุดเด่นแก้จุดด้อย และอย่างที่บอกโค้ชเบสวิเคราะห์ให้ทั้งหมดเลย แน่นอนว่าจะได้มีการวางแผนไปดูการแข่งขันจริงเพื่อจะได้เห็นว่าการแข่งขันจริงๆเนี่ยเขาเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกซ้อมท่า pose ก็ได้โค้ชบอลมาดูแล คนนี้คือเป๊ะมากๆ และช่วงที่อยู่ในโปรแกรมฝึกซ้อมอยู่ในช่วงเดียวกับที่ถ่ายรายการ The Social Warrior Season 2 ต่อให้ดึกแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องมายิม ประสบการณ์พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆที่ยิมช่วยกันดูแลและให้คำแนะนำดีมากๆ ขอบอกเลยว่ามาถึงจุดนี้ความตั้งใจและแน่วแน่ของตัวเองเนี่ยมีเต็มร้อยและมาถึงจุดพีคนี่คือสภาพหุ่นก่อนขึ้นเวที 4 วัน ในส่วนของตารางอาหารและการเตรียมตัวก่อนขึ้นประกวดจะมาในคลิปต่อไป